สวัสดีค่ะ คุณครูการพิชานะคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะ ในเรื่องของการบวกเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้เรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการบวกเศษส่วน แต่เป็นในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเป็นการบวกกันของเศษส่วน ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันล่ะ เราจะมีขั้นตอนอย่างไร อยากทราบไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปค่ะสำหรับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เรามีขั้นตอนง่ายๆค่ะ อันดับแรกให้นักเรียนทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ หลังจากที่ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้ว เราจะนำตัวเศษมาบวกกัน โดยที่ตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองมาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ เศษสองส่วนห้าบวกเศษสองส่วนสิบเท่ากับเท่าไหร่ เนื่องจากจำนวนแรกนะคะ ตัวส่วนเป็นห้า จำนวนที่สองส่วนเป็นสิบ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะคะ โดยการหาตัวมาคูณนั่นเองนะคะ ถามว่า ห้า คูณอะไรเอ่ย แล้วมีค่าเท่ากันกับสิบบ้าง นั่นก็คือสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูคูณสองค่ะ ก็จะต้องคูณทั้งเศษและส่วน สอง สอง กลายเป็นสี่ ห้า สอง เป็นสิบ ทีนี้ตัวด้านหลังนะคะ จำนวนด้านหลังค่ะ นักเรียนก็ยกมานะคะ บวกกับเศษสองส่วนสิบ ตอนนี้นะคะ ตัวส่วนของเราเท่ากันเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือส่วนเป็นสิบค่ะ ถ้าส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนก็นำตัวเศษค่ะมาบวกกัน เพราะฉะนั้น สี่บวกสอง มีค่าเท่ากันกับหก ส่วนยังคงเป็นสิบนะคะ อีกหนึ่งคำตอบนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ถ้าโจทย์บอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นักเรียนก็สังเกตดูค่ะว่า หก กับสิบ เศษหกส่วนสิบค่ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง นั่นหมายความว่า หก กับสิบ อะไรหารได้คะ สอง หารได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำสองมาตัดทอนค่ะ สอง อะไรได้หกคะ สอง สาม เป็นหก สอง อะไรได้สิบคะ สอง ห้า เป็นสิบ พิจารณาเศษสามส่วนห้าค่ะ เศษสามส่วนห้า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง มีอะไรหารได้ไหม ยกเว้นหนึ่ง มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อีกหนึ่งคำตอบค่ะ นั่นก็คือเศษสามส่วนห้านะคะ นักเรียนก็เติมคำตอบลงไปด้านล่างนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ โจทย์ให้มานะคะ เศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ จำนวนแรกส่วนเป็นสาม จำนวนที่สองส่วนเป็นสี่ นักเรียนก็ลองดูค่ะว่าสามคูณอะไรได้สี่มีไหม สี่คูณอะไรได้สามมีไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะว่า ตัวคูณร่วมกันนะคะ สาม คูณอะไร สี่ คูณอะไร แล้วเราจะได้คำตอบเท่ากัน ถ้านักเรียนสังเกตจากแม่สูตรคูณนะคะ แม่สามค่ะ สาม สอง เป็นหก สาม สาม เป็นเก้า สาม สี่ ได้ สิบสอง ดูแม่สี่นะคะ สี่ สอง เป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สังเกตจะมีอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่เท่ากัน นั่นก็คืออะไรคะ นั่นก็คือ สิบสอง แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เท่ากัน นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะทำส่วนให้เท่ากันก็คือ สิบสอง นะคะ เศษหนึ่งส่วนสาม สามคูณสี่ เท่ากันกับ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะนำสี่มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ จำนวนด้านหลังนะคะ คือเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ สี่คูณอะไรได้ สิบสอง นั่นก็คือคูณกับ สาม เพราะฉะนั้นเราก็จะนำสามมาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ทีนี้นักเรียนก็พิจารณาดูนะคะ ก้อนแรกนะคะ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สามคูณสี่ มีค่าเท่ากันกับ สิบสอง พิจารณาจำนวนด้านหลังค่ะ สาม หนึ่ง เป็น สาม สี่ สาม เท่ากับ สิบสอง ตอนนี้นะคะ ตัวส่วนของเราเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเท่ากันกับ สิบสอง นักเรียนก็นำตัวเศษค่ะ สี่ กับ สาม มาบวกกัน สี่ บวก สาม มีค่าเท่ากันกับ เจ็ด ส่วนยังคงเป็น สิบสอง นะคะ นักเรียนก็เขียนเติมคำตอบลงไปค่ะ เศษ เจ็ด ส่วน สิบสอง นั่นเอง และคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดูนะคะ จะมีอยู่ สาม ข้อนะคะ เป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ จากกรณี สอง ตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่า สาม ข้อจะทำได้ไหมนะคะ ลองฝึกดูนะคะ จะได้เก่งขึ้น
สำหรับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ คุณครูขอสิ้นสุดเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจหรือมีข้อซักถามอะไรนะคะ นักเรียนสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอของครูได้นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ คณิตศาสตร์ป ห้า ค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ